ไปนะครับนะงานนี้ทัพนักแสดงก็เยอะอย่างที่เราให้ดูไปเมื่อเบรกที่แล้วแล้วนะครับนะอ่ะมากับค่ายทริปเปิลทูได้ฤกษ์งามยามดีบวงสรวงเปิดกล้องสุภาพบุรุษบ้านทุ่ง
ค่ะ อืม จ้ะ อืม
ภายใต้การกำกับของคุณนุ้ยเชิญยิ้มโดยมีทัพนักแสดงคับคั่งอย่างคุณซูโม่กิ๊กติ๊กกินสีนุ้ยเชิญยิ้มไผ่พาทิต
อืม
ไม้นะครับนะมีคุณแอมปติญญามีคุณสามารถพยอรุณ
อืม
นะก็รอติดตามได้กับละครเรื่องสุภาพบุรุษบ้านทุ่ง
อืม
ตอนแรกนึกว่าสุภาพบุรุษจุฑาเทพ
ไม่ใช่มั้งอะไรช่องสามมั้ง
ไม่ใช่ ช่องสามเหรอ
<laughs> เอามารวมกัน <laughs> เออ
<laughs> แล้ว นี่แล้วเรื่องนี้โพลิพัทจัดให้นะครับนะเขาก็ได้เลิกบวงสรวงกันไปแล้วเมื่อวันที่สิบแปดธันวาคมที่ผ่านมา
อ่า อืม
กับละครเรื่องซินเดอเรลล่ารองเท้าแตะ
อืม
งานนี้นะครับนะได้ นักแสดง นักแสดงของโพลิพัทแหละแล้วก็เป็นนักแสดงอย่างช่องเจ็ดที่แบบว่าเขาจะชอบดึงมาเล่นของโพลิพัท
อืม อ่าใช่
นางเอกก็คือมินพิชยา
อืม
พระเอกก็คือคุณเป้อารักษ์
อืมพี่เป้กลับมาแล้วสิหลังจากหายละครไปนานเนาะ
นะ ถูกต้องนะครับนะแล้วก็มีกระติบมีแน็กชาลีแล้วละครเรื่องนี้ก็ได้ผู้กำกับฝีมือดีอย่างคุณปลาพีรพลที่ทำตะวันทอแสง
ใช่ไหมะ อืม อืม อืมอืมอืมโดมใหม่ที่เป็นข่าว
โดมใหม่ไงที่เป็นข่าวกัน ไม่รู้ว่าเรื่องนี้
พอแล้วมั้งเขาเขาก็กลับมาดีกับกัจจังแล้วแล้วก็
มินกับมินกับเป้นะมินจะมีข่าวกับผู้ชายอีกคนหรือเปล่านะก็คือเป้อารักษ์เพราะหลังจากที่แบบว่ามิ้นเดี๋ยวเดี๋ยวชินชินวุฒิ
โอ เออ
เดี๋ยวหมากปริน
เอ อเยอะเลยอย่างเงี้ย
เดี๋ยวใครอีกอ่ะเดี๋ยวมาเรื่องนี้ก็มากับเป้อารักษ์อีกก็ไม่รู้ว่า
พอแล้วเหลือให้น้องบ้าง
พอมา มา
<laughs> เหลือให้น้องบ้าง <laughs> อืมน้องเอาหมดเลย
น้องก็ไปเยอะแล้วนะช่องสามนี้ก็กวาดกันหมดแล้วนะ ครับผมนะอ่ะงานนี้
นี่
Lucky in Game Lucky in Love ตลอดแถมหนุ่มกันกทาวรยังใจดีคูณสองอ่า เมื่อบอสใหญ่แห่งโพลิพัทคุณนิอรพันธ์ส่งเค้กมาอวยพรวันเกิดถึงกองละครศีลห้าตอนนี้ใครที่แบบว่าดูละครเรื่องศีลห้าทางช่องช่องห้า
อ่ะ
นะก็ติดตามได้หนุ่มกันเขาเป็นแบบว่าหน่วยสืบสวนพิเศษ
เออ โหดร้ายเนาะแบบว่า
ไปสืบแล้วก็ไปสวน
<laughs> ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
สืบสวนเป็นคำคำเดียวกันเออ
สืบสวนต้องต่อกันใช่ไหม เออเออเออนะครับนะก็อย่าลืมติดตามแล้วกัน <laughs> ก็จะก็
<laughs> ติดเลทเนาะ
happy birthday ด้วยนะกับคุณหนุ่มกันนั่นเอง
ค่ะ อืม
อ่ะมาเอ่อละครเรื่องเก็บหอมออมรักนะครับนะคู่รักในเรื่องนี้ก็เหมือนกับคุณเหม
อืม
พระเอกใหม่แล้วก็น้องกุญแจซอนนั่นเองครับผมพระนางคู่จิ้นจากละครเก็บหอมออมรักของค่ายมิลาบิลิส
อ่า อืม
นอกจากนี้ความสนุกสนานที่ได้จากละครแล้วยังสอดแทรกเรื่องราวดีๆยังไงก็อย่าลืมติดตามด้วยเก็บหอมออ่มรัก
ใช อืม
นะครับนะแล้วก็มาอีกตอนนึงของเก็บหอมออมรักนี่แหละชื่อตอนเขาว่าตอนสาวลึกลับ
อืม
มาคราวนี้นะครับนะพลิกบทบาทจากนางร้ายที่เห็นกันชินตามมาคราวนี้คุณหมิวสิรินพัฒน์กองตราการเลยขอมาเป็นตำรวจหญิงในมาดเท่กันบ้างในเกมหอมออมรักก็อย่าลืมติดตามชมแล้วกันนะครับ
อืม ค่ะ
นะอ่ะมาฟากของโมเดิร์นไนน์ทีวีบ้างเขาก็เริ่มที่จะมีละครนานๆเขาจะมีนะคือเขาจะเว้นเป็นเรื่องไง
อืม ใช่ เว้นเว้นไว้
เว้นมานี้แล้วเอารายการอื่นมาลงแป๊บหนึ่งสักพักหนึ่งอ่านละคร
อืม คนดูจะได้ไม่เบื่อไง
ใช่พอละครนี้เริ่มทำมาปุ๊บโอเคเอาละครเรื่องนี้มา
อืม
ลงเนี่ยแล้วเรื่องนี้ฟอร์มยักษ์มาก
อ่ะ ค่ะเรื่อง
เอ่อมีโปรแกรมใหม่ๆเตรียมขยับลงจอเรื่อยๆเลยล่าสุด คุณดาวพอฤทัย
อืม
ได้เวลาทำ musical แนวเกาหลี
หืม
เออ My Melody สามร้อยหกสิบ องศารักนำแสดงโดยเจเจตริน
อืม
พีช พัชระ
อ่า
นะครับมาเอาใจคอละครโมเดิร์นไนน์ทีวี
ค่ะ
ซึ่งก็มีเสียงแว่วมาว่าอาจจะพบอาจจะพับโครงการมณีมาลาละครฟอร์มดีทางช่องสาม
อ้าว
อาจจะพับเลยนะเพราะว่า
อ้าว ไปทำช่องเจ็ดเงี้ยเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าที่ได้พี่ติ๊กมาเป็นบทพระเอกที่มาเป็นดาราชั่วคราวแต่ก็ลุ้น
อืม
ต้องลุ้นก่อนว่างานนี้เขาจะเสร็จหรือเปล่าถ้าเสร็จก็ก็ไม่พับถ้าไม่เสร็จก็ไม่ได้ชม
อืม ก็อดไปเก็บไว้เออ
ก็คือเก็บไว้ก่อนอดไป นะมณีมาลา หลายคนรอติดตามอยู่
ค่ะ ถูก
นะครับนะอ่ะนี่แหละคือข่าวสารอัปเดตในวงการละครนะทั้งเบื้องลึกเบื้องหลังแต่ละค่ายที่เขาเอามานำเสนอให้เราได้อัปเดตกันวันนี้
อืม จ้ะ
นะครับนะเดี๋ยวช่วงหน้า ช่วงหน้าช่วงสุดท้ายนะเป็นโพลของเราที่
<laughs> ช่องหน้า
เราได้
เอ บีโพ
ใช่ เบิร์ดแอร์โพล เราไม่ได้สร้างขึ้นมาเอง
อืม
เรามีที่มาที่ไปนะครับนะเมื่อสัปดาห์ที่แล้วแรงเงาก็ยังอยู่เหมือนเดิมยังเกาะติดแต่มา
ค่ะ ยังอยู่ไหม ไม่บอกดีกว่า
แต่มาสัปดาห์นี้เห็นไหมเราบอกแล้ว
อย่าเพิ่งบอกสิอย่าเพิ่งบอก
แต่มาสัปดาห์นี้แรงเงาก็ยังอยู่เหมือนเดิมไม่ใช่
เอา
ไม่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 แน่นอนนะครับนะแต่ถ้าเป็นช่วงหน้าได้ชมกันแน่นอนว่าใครจะมาอยู่ในโพลของเราทั้งดารานำชายดารานำหญิงประจำสัปดาห์แล้วก็ละครยอดนิยมประจำสัปดาห์
เออ อืม ใช่
นะช่วงหน้าได้ชมกันแน่นอนตอนนี้พักเบรกกันสักครู่ครับ
<laughs> ช่วงหน้า ค่ะ
ผู้หญิงมีปัญหามากมาย
เรื่องภายในผู้หญิงคุณจะเชื่อผมหรือเชื่อใคร ต้องออไรเท่านั้น จริงไหมครับพี่น้อย
จริงสิคะอาจารย์ภูริแหม น้อยมั่นใจเรื่องภายในมาก ผู้หญิงเรานะคะ ถ้าภายในดีแล้วแล้วก็ภายนอกก็จะสวยค่ะ ต้องออไรสิคะ
สนใจโทร ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ หก แปด สี่ สี่ ห้า ห้า ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ หก แปด ห้า ห้า สี่ สี่
หนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์ฉบับใหม่ล่าสุด คนเครือข่ายฟันธง ขายตรงปี สองพันสิบสาม สุมิตร วัชโรดมทรัพย์ นักธุรกิจหมื่นล้าน นำทัพมิลกี้เวย์ สร้างตำนานใหม่ขายตรงไทย เอส เค เก้าเก้าเก้า กระหึ่มที่จีน รับโล่เหรียญทองอันดับหนึ่ง นวัตกรรมปุ๋ยอินทรีย์เคมีน้ำรายแรก คลังเดินหน้าแก้พรบประกันสองฉบับ เพิ่มบทลงโทษเชือดผู้บริหารฉ้อโกง ตลาดรถยนต์พุ่งแรงส่งท้ายปี ห้าห้า ขึ้นแท่นผู้ผลิตอันดับ เก้า ของโลก รวมฮิตสุขภาพความงามปี ห้าห้า ศัลยกรรมความงามแรงดีไม่มีตก หน่วยรัฐเอกชนจัดหนักปลายปี เร่งเครื่องดันธุรกิจเครือข่ายสู่มาตรฐาน ประมวลช็อตเด็ดขายตรงปี ห้าห้า ร้อนระอุทุกอนูตั้งแต่ต้นปีถึงปลายปี บสย.เดินหน้าค้ำประกันสินเชื่อช่วย เอส เอ็ม อี เปิดยุทธศาสตร์เสริมความแกร่งรับอาเซียน
หนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์วางแผงแล้ววันนี้ห้ามพลาดนะคะ
ผู้หญิงกับภายในมักมีปัญหาที่แก้ไม่ตก ค้นหาคำตอบดีๆ ได้ที่ Clio Plus สารสกัดจากธรรมชาติ โดยสมุนไพรหลากหลายชนิด Clio Plus คืนความมั่นใจให้ชีวิตคู่ที่สมบูรณ์แบบ ผลิตโดยบริษัท Natural Herb Industry จำกัด จัดจำหน่ายโดย Joy and Coin โทร ศูนย์ สอง เก้า เจ็ด ห้า ห้า แปด ห้า แปด
เอส เค เก้าเก้าเก้า ปุ๋ย อินทรีย์เคมีชนิดน้ำ ช่วยพืชทุกชนิดเจริญเติบโตได้ดียิ่งขึ้น ให้อาหารได้ทั้งทางรากและทางใบในขวดเดียวกัน ใช้ง่ายไม่มีผลข้างเคียง นี่คือนวัตกรรมทางการเกษตรแนวใหม่ ลดขั้นตอนการหว่านปุ๋ยเม็ดได้มากมาย ใช้ปุ๋ยน้ำ เอส เค เก้าเก้าเก้า ฉีดพ่นทางใบ ขวดเดียวเอาอยู่ ลดต้นทุน เพิ่มผลผลิต ปิดฉากความจนเกษตรกรไทย เมื่อใช้ปุ๋ยอินทรีย์เคมีชนิดน้ำ เอส เค เก้าเก้าเก้า สนใจโทร ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ ห้า หก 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 ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ ห้า หก หก เจ็ด เจ็ด
กลับเข้ามาในเบรกที่ สาม ของ I Love ดาราครับผมช่วงนี้กับช่วง
Star Wars
Star Vote นั่นเองครับผมนะวันนี้เราก็จะมาดูโพลสำรวจ
ค่ะ
ของแต่ละสัปดาห์นะครับผมนะว่าดารานำชาย ดารานำหญิงประจำสัปดาห์ที่เราได้ไปสำรวจมานั้นมีใครที่ติดโพลกันบ้าง
เราไปสำรวจเหรอ
เราไปสำรวจมาเองตามแผงหนังสือ
เออ ไปเริ่มกันที่นักแสดงนำชายของผู้ชายซึ่งเป็นของน้องกันก่อนดีกว่านะคะ
ครับผม
อันดับที่ห้าค่ะต้องบอกว่าคงที่จากสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ต้องบอกว่างานนี้เนี่ยละครเย็นก็เข้ามาอยู่ในโพลของเราก็เยอะอยู่นะ
อืม
งานนี้นะคะก็มอบให้กับพี่ตุ้ยเกียรติกมลนั่นเองค่ะ จากละครเรื่องยอดรักนักสู้ค่ะ
ครับผม
อันดับที่สี่นะคะต้องบอกว่าเป็น new entry เข้ามาในสัปดาห์นี้นะคะ เพราะว่าละครเนี่ยก็เหมือนกับว่า on air ไปได้สักอาทิตย์สองอาทิตย์ละกระแสก็ดีขึ้นมาเรื่อยๆนะคะกับคนนี้เลยนะพี่โลมพัชตานั่นเองนะคะกับละครเรื่องคุณสามีกำมะลอที่รัก
อ่ากำลังสนุกเลยนะเรื่องนี้นะครับ
ใช่ น่ารักมากนะอ่ะต่อไปนะคะอันดับที่สามค่ะอันนี้ก็เป็น new entry เข้ามาเหมือนกันนะคะต้องบอกว่าใครที่ชื่นชอบละครแนวบูแอคชั่น แนวแบบว่ามีไสยศาสตร์ ซี จี เยอะๆเข้ามาหน่อย อันนี้ก็น่าจะถูกอกถูกใจคุณผู้ชมหลายๆท่านกันนะคะ
เออ
ก็มอบให้กับหมากปริญนั่นเองนะคะ จากละครเรื่องเหนือเมฆสองนั่นเอง
ใช่ครับผม
มาอันดับที่สองกันบ้างดีกว่านะคะ ต้องบอกว่างานนี้เนี่ยขึ้นจากอันดับที่สามเมื่อสัปดาห์ที่แล้วค่ะ ก็ขอมอบให้กับพอสรันของน้องนะคะ จากละครเรื่องหยกเลือดมังกรนั่นเอง
อืม เออเพราะสรันนี่คือตั้งแต่เดือนที่แล้วสองเดือนที่แล้วก็ยังอยู่นะเพราะละครต่อเนื่องไง
อืม ยังอยู่ ยาวมากละคร
แล้ววันเดียวกันด้วยพุธพฤหัส
เอ ออ่ะ ก็ไม่เป็นไรก็น้องก็ดูได้
ดูได้ใช่ไหม
อืมน้องชอบน้องก็ดูอย่างงี้
อืม
อ่ะมาที่อันดับที่หนึ่งกันบ้างดีกว่านะคะ ต้องบอกว่าละครเนี่ยจบไปเรียบร้อยแล้วกับละครเรื่องกี่เพ้า
ครับ
แต่ว่าดาราเนี่ยก็ยังอยู่ในโพลของเรานะคะ นั่นก็คือพี่สมาร์ทนั่นเอง
อื
ก็รู้ไปแล้วว่าใครเป็นคนฆ่าเมรี
ม ครับผมก็คือเพยเพยนั่นเองเป็นคนฆ่าฮะ
ไม่ใช่ คุณนายใหญ่
เอาคนละเรื่องเหรอ
คนละเรื่องคุณนายใหญ่
เอาไม่ได้ดูอ่ะ
ตอนจบเนี่ยน้องดูแล้วแบบ เอ๊ะ ทำไมคุณนายใหญ่ดูไปดูมาตอนแรกก็ดูเป็นคนดีแบบว่าดูนุ่มนวลดูแบบรักนู่น
เออเออ
ทำไมตอนจบคุณนายใหญ่ดูเป็นโรคจิตอ่ะ
คุณนายใหญ่เป็นบ้าซะงั้นนะเป็นโรคจิตดีแตกไง
เออคุณนายใหญ่เป็นบ้าไปแล้ว เอองงมากเลย
ถึงเวลาที่แบบจวนตัวก็เริ่มแบบว่าสติสตังค์ไม่อยู่กับเนื้อกับตัวเป็นบ้าจะฆ่าลูกตัวเองด้วย
อืม เออ สรุปจะฆ่ากันทุกคนทั้งเรื่องเลยเออ
อืม
งง อ่ะของน้องจบแล้ว
นะอ่ะ หมดแล้วของผู้ชายนะครับนะเดี๋ยวมาดูดารานำหญิงประจำสัปดาห์ดีกว่ามาดูซิว่าจะมีใครที่แบบว่ายอดนิยมประจำสัปดาห์กันบ้างเริ่มกันที่อันดับที่ห้าครับผมนะอันนี้เป็นสาวละครเย็น
ค่ะ อืม
เพิ่งจะย้ายมาละครเย็นนะครับนะกับคุณโดนัทมนัสนานั่นเองจากละครเรื่องยอดรักนักสู้นั่นเองครับผม
ใช่ ค่ะ
มาอันดับที่สี่ครับผมลงมาจากอันดับที่สาม อันนี้อุบัติเหตุ
จบไปแล้
จบไปแล
้
วนะกับคุณอ้ำพัชราภาชัยเชื้อนะใครที่แบบว่า
ว ค่ะ
ลุ้นอยู่ว่าจะได้กันหรือเปล่าพระเอกนางเอกอะไรเงี้ยก็โอเคฟีลกู๊ดกันไป
ได้ไหม อืม
นะครับมาอันดับที่สามครับผมขึ้นมาจากอันดับที่สี่ จากละครเรื่องหยกเลือดมังกรครับผมสาวมินพิชยานั่นเองครับตอนนี้ก็กำลังฮอตเลยทั้งละครทั้งเรื่องส่วนตัวที่แบบว่า
อืม ใช่ อืม
มีหนุ่มๆมารุมจีบ
อื ม
ไปกับคนนู้นบ้างคนนี้บ้าง
น้องดูแล้วเมื่อคืนอ่าเมื่อคืนน้องดูละครแล้วน้องอิจฉามีนมาก
อิจฉาทำไม
โดน โดนพอดหอมแก้มหลายรอบมากน้องโกรธ
จริงเหรอ
มากที่สุด
เผลอใช่ไหมเผลอไปเลย
<laughs> น้องงอนมากแล้วแบบ
เออ
หืมหลายรอบแล้วนะเธอเงี้ย
เออนะอิจฉามินเบาๆนะครับนะอ่ะมาอันดับที่สองเป็น
เออเออ
New Entry ครับผมนะจากละครเรื่องคุณสามีกำมะลอที่รัก
อืม
ชมพู่อารยาเอฮาเกตนั่นเองนะละครเขากำลังสนุกเลยเพราะว่าเรื่องนี้ชมพู่เหมือนกับว่าได้เต็มที่กับการแสดงมีความสุขในการแสดงเพราะว่าได้แต่งตัวสวยทุกวัน
ค่ะ เยอะมากเสื้อผ้าหน้าผมชุดสวยมากอืม
ใช่นะครับผมมาอันดับที่หนึ่งครับนะตอนนี้ก็ จบไปแล้วแหละกับเมรีขี้เมานะครับนะก็กี่เผาคุณแอนทองประสมนั่นเองขึ้นมาจากที่สองเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว
อืม ค่ะ อืม
ละครจบแล้วถึงขึ้นมาอยู่อันดับที่หนึ่ง
เออก็ไม่เข้าใจเหมือนกันเนาะ
โผล่ช้าไปสัปดาห์หนึ่งหรือเปล่า
ไม่สิ
ไม่วันที่เดียวกัน
ถูกแล้วไงอะ
นะครับนะอ่ะหมดไปแล้วนะยังไงก็อย่าลืมติดตามละกันละครยังมีอีกหลายเรื่องเลยที่กำลัง on air อยู่ตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นเหนือเมฆที่ยังไม่มีโผล่เข้ามาเลย
ค่ะ อืม อืมมีแล้วมีหมากมาไง
อ๋อมีหมากมาของผู้ชายใช่ไหมแต่ผู้หญิงไม่เข้าไง
ใช่ผู้หญิงยังไม่ต้องมาก็ได้
<laughs>
<laughs> ดูแบบไม่ค่อยลำเอียงไม่ค่อยแบบว่าแบ่งแยกกันเท่าไหร่เลยเนอะ
ไม่ ไม่ลำเอียงเลย
ไม่ลำเอียงเลยเป็นกลางมาก
นะครับนะอ่ะมาดูละครยอดนิยมประจำสัปดาห์กันดีกว่าครับผมนะละครห้าอันดับที่อยู่ในสัปดาห์นี้เรื่องแรกนะอันดับที่ห้าคงที่ครับผมจากสัปดาห์ที่แล้วกับละครเรื่องยอดรักนักสู้นั่นเองตอนนี้กำลังเข้มข้นเลยคือตอนแรกไม่ไม่ค่อยชอบนะคือไม่โดยส่วนตัวนะคือดูละครอาเปียกแล้วรู้สึกว่า
อื ม
มัน มันไม่มันมันไม่สนุกอ่ะเออพูดตามตรงใช่มันแปลกๆแต่ว่าเรื่องนี้
มันแปลกๆมะเออมันแปลกๆมะเออ เอ้ยชอบชอบชอบ
เรื่องนี้ชอบเพราะว่าไปถ่ายที่ทะเลแล้วโดนัทกับเอ่อตุ้ยก็เล่นได้น่ารักอะไรอย่างเงี้ยแล้วอาเปียกก็เล่นได้น่ารักคืออาเปียกต้องลองมาทำละครเบาๆเบาสมองดู
สวยด้วย อืมน่ารัก เบาๆบ้าง
เออเบาๆบ้าง
หลังจากที่ชอบตบจูบกันมาเยอะตั้งแต่น้องยังเด็กอยู่
แบบบู๊สนั่นอะไรอย่างเงี้ยคือดูแล้ว